ในเมื่อเฮาแล่นหนีความทรงจำเก่าๆบ่ได้เฮาก็เปลี่ยนความทรงจำดีๆให้กลายเป็นความสุขอย่าเก็บเอาความทรงจำแย่ๆมาเฮ็ดให้เฮาทุกข์ใจ ผมเชื่อมาตลอดว่าคนเฮาบ่ได้อยู่ได้เพราะเงินครับแต่จริงๆแล้วเฮาอยู่ได้เพราะความสุขสุขที่แตกต่างกันออกไปเงินอาจบ่ได้ซื้อความสุขได้ซุอย่าง แม่นครับซุคนต่างหาเงินมาซื้อความสุขให้กับเจ้าของและครอบครัวคนรอบข้างแต่ในมื้อที่เฮาบ่มีเงินก็กลายเป็นทุกข์หมู่พวกคนรู้จักหายหน้าหายตาเห็นบ่ล่ะครับเงินมันซื้อได้ก็จริงแต่มันซื้อความจริงใจได้บ่โดนดอกครับ หมู่กันคบกันเพราะธุรกิจมันเอาผลประโยชน์เป็นหลักครับแต่ถ้าคบด้วยความฮักความจริงใจความผูกพัน มันคบกันได้โดนหลายกว่า ความสุขเกิดจากเงินได้ก็จริงครับแต่บ่สามารถซื้อความจริงใจได้บ่สามารถซื้อได้ซุอย่าง คนเฮาอยู่ได้เพราะความสุขถ้าบ่มีความสุขมีแต่ความสิ้นหวังมันอยู่บ่ได้ครับอยู่บ่ได้ฮอดมื้อนี้ดอกครับ สุคนอยากได้ความสุขจากคนรอบข้างสุคนล่ะครับบ่มีผู้ใดอยากถืกคนซังดอก
ถ้าเป็นอะไรอยากหัวน้องนี่บ่
เฮาอยากมีความสุขตั้งแต่เริ่มมีความรู้สึกพู้นล่ะครับ
ถามเลยเพิ่นที่ล่ะ
สุขที่ได้มีพ่อมีแม่คอยดูแลสุขที่ได้มีญาติญาติสุขที่ได้มีหมู่สุขที่ได้มีคนฮัก
นี่ นี่ เอามาสองขวดเลยจะไม่ต้องแย่งกัน
สุขที่ได้ไปเที่ยวเฮาสุขได้กับหลายอย่างแต่อย่าลืมเฮาสุขกับสิ่งใดเฮาก็เสียใจให้กับสิ่งนั้นล่ะครับ เฮาสุขได้เฮาก็เศร้าได้แล้วคนเฮาต่างพากันแล่นหาความสุขอยู่ซุมื้อและเสี่ยงสิเสียใจอยู่ซุมื้อคือกันครับ เฮ็ดจั่งใดให้ความทุกข์ความเสียใจเข้ามาในชีวิตน้อยที่สุดเพื่อบ่มากวนความสุขของเฮาไผปล่อยวางได้ คนนั้นสุขไวกว่าครับ แต่ถ้าเจ้ายังเครียดซีเรียสจมติดอยู่กับความเสียใจสุขมันบ่สามารถเข้ามาได้เฮ็ดใจให้ปล่อยวางอย่าคิดหลายแล้วความสุขสิทำงานต่อไปครับ เสียใจทุกข์ใจเป็นธรรมชาติชีวิตครับหันมาหาความสุขให้กับเจ้าของแต่มันสิเป็นสุขที่แท้จริงก็คือสุขที่เกิดจากความจริงใจของคนรอบข้าง บ่แม่นสุขที่เกิดจากเงินซะทุกอย่างครับ